สวัสดีครับ คลิปนี้ให้ดูสินค้าจาก Sherman นะครับ นี่คือ AP 1155 plus นะครับผม 155 plus จาก Sherman ตู้ 15 นิ้วนะครับผม เป็นแบบล้อเลื่อนนะครับ
นี่เป็น
สามารถล็อกล้อได้นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากเลยนะครับผมอุปกรณ์ ครับงานดีครับ 155 plus นะครับผม นี่ไมค์ครับ มีไมค์คู่ด้วยนะครับ มีไมค์ลอยคู่ให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูชุดข้างหลังนะครับ อ่ะ นี่งานข้างหลังนะครับ เสียบ USB ได้ 2 ช่องนะครับ มีปรับแต่งอิสระหมดเลยนะครับ ทั้งไมค์ทั้งเพลงนะครับผม นี่ครับ ได้หมดไมค์ปอก Echo Delay Reverb มีหมดเลยนะครับ ต่อกีตาร์ได้นะครับ Bass Treble อัดแยกนะครับ แล้วก็สามารถเสียบกีตาร์ได้ 2 ตัว มีช่องไมค์อีก 2 ตัว เพิ่มได้ด้วยนะครับผม นี่ฮะ 155 plus นะครับจาก Sherman นะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นรุ่นตัวท็อปๆของเขานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ทดสอบนะครับ ก่อนส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับผม จ้ะโอเค เยี่ยมมากครับตัวนี้ เนี่ยครับ งานสวยงามมากนะครับ โอเค ได้ครับ สนใจ Sherman ก็ติดต่อมาครับ APS 155 plus ครับผม